เอายัง เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเก็บผักสลัดไปกินกันค่ะ เดี๋ยวรดน้ำนิดนึงนะ พอให้น้องเย็นๆก่อน แล้วก็จะเตรียมน้ำนะคะ ใส่กะละมังไว้ด้วยค่ะ เก็บเสร็จแล้วก็จะเอาผักแช่น้ำเลย อันนี้น้ำร้อนนะคะ เดี๋ยวขอเททิ้งก่อน เพราะว่าสายยางมันร้อนเนาะ ยังร้อนอยู่ รอแป๊บหนึ่ง โอเคได้ละ ผักสลัดจิมปลูกจิมจะกินเฉพาะส่วนที่เป็นใบนะคะ ตรงยอดอ่อนจะไม่ได้เก็บนะคะ เราเอาไว้ให้เขาแตกใบอีกทีหนึ่งค่ะ คือไม่ได้เน้นสวยงามนะคะ เน้นกินได้ <laughs> เน้นได้กิน ก็จะปลูกไปกินไปนะคะนี่จะลด ก็จะมีต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ ปนๆกัน อันปลูกใหม่บ้าง อันเก่าบ้างค่ะ คละๆกัน บางต้นจิมก็จะปล่อยให้เขาออกดอกเนาะ อย่างพวกนี้ค่ะเนี่ย เห็นไหมเขาจะออกดอก เดี๋ยวดอกร่วงมานะคะ แล้วก็เก็บมาปลูกอีกทีหนึ่งได้ เอาเมล็ดมัน รดไปแล้วนะรอบนึง แต่ว่าอันนี้อยากให้มันเย็นๆนิดนึงค่ะ โอเค เดี๋ยวตามมาดูตอนเก็บกันค่ะ อย่างอันนี้ดูใกล้ๆได้นะคะ อันนี้คือจิมซื้อต้นที่เป็นต้นไฮโดรมานะ ต้นละ10 บาท แล้วก็เก็บเอาส่วนใบเนี่ยกินเนาะ แล้วก็เอารากมันมาจิ้มลงดินไว้ มันก็จะปลูก อันนี้จะเห็นว่าเป็นรอยที่เราเก็บเรื่อยๆนะคะ เก็บกินเรื่อยๆ ค่อยๆเก็บขึ้นมา มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตามธรรมชาติ นี่เราก็จะเก็บเฉพาะส่วนที่เป็นใบเล็กๆนะคะ ใบข้างล่างเนี่ยไปกิน แบบนี้ เอากรรไกรตัดค่ะ แล้วก็แช่น้ำไว้ ถ้าไม่ใช้กรรไกรใช้มือก็ได้เพื่อความเร็วเนาะ มือจับยอดไว้แล้วก็รูดลงแบบนี้ นี่ นี่ เนี่ย ตรงยอดก็เหลือไว้ นี่ เดี๋ยวเขาก็จะเป็นใบใหม่ขึ้นมา แล้วก็มาเก็บกินอีก ได้อีกระยะหนึ่งค่ะ อันต้นเตี้ยๆนี่คือเพิ่งปลูกเนาะ เพิ่งลงดิน ถ้าต้นสูงนี่คือกินสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เนี่ย ต้นนี้ก็จะได้ 3-4 ใบค่ะ แค่นี้ อันนี้ก็นิดๆหน่อยๆค่ะ ค้าๆกันค่ะ เน้นปลูกเยอะๆ เนี่ย ต้นนี้เวลาที่เราเด็ดยอดเนาะมันจะตายค่ะ จิมเคยเด็ดยอดแล้วมันก็จะไม่เกิดใบใหม่ มันก็ต้องเอาทิ้งนะคะ แล้วก็ปลูกใหม่ เพราะฉะนั้นเราจะกินจนกว่าจะพอใจแล้วก็ค่อยเด็ดยอดสุดท้ายนะคะ อย่างนี้ยังกินได้อยู่ อันนี้เดี๋ยวรออีกสักรอบหนึ่งค่ะ รอบหน้าก็คือจะเด็ดยอดละ มันจะได้ไม่สูงค่ะ แล้วก็จะมีต้นนี้นี่ อันนี้เป็นผักคอสนะคะ ผักคอสก็จะตัดตรงใบอย่างนี้ ก็คือจะซื้อกินบ้าง เก็บของเราบ้างนะคะ คละๆกัน ถ้าของเราไม่พอกินนะคะ หรือว่าไม่ทันจิมก็ซื้อจากตลาดมา แล้วก็เอารากมันเนี่ยมาจิ้มลงดินไว้นะคะ ก็จะได้กินต่ออีกระยะหนึ่งเลยค่ะ นี่ มันอาจจะดูเหมือนน้อยนะ ต้นนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสียเวลา แต่ว่าพอเยอะๆรวมๆกันมันก็ได้เยอะอยู่นะคะ ต้นละใบสองใบค่ะ ต้นนี้ก็ได้อยู่ ตะกร้านึงจิมก็ปลูกประมาณ 2-3 ต้น 4 ต้นนะคะ พอต้นหนึ่งตายก็ดึงออกแล้วก็ปลูกต้นใหม่วนไปค่ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้กันค่ะ นี่ อย่างอันนี้คือซื้อต้นเล็กมาปลูกนะคะ ต้นเล็กเนี่ยจิมจะปลูกในถุงปลูกแบบนี้นะคะ เนี่ยซื้อมาเป็นต้นละ2บาท ต้นละบาทเนี่ยค่ะ อันนี้น้องก็เริ่มโตแล้วนะคะ ใบเราก็สามารถเก็บกินได้ละ อันนี้คือจะได้กินรอบแรกเลยนะต้นเนี้ย แล้วก็เหลือส่วนที่เป็นยอดอ่อนไว้นะคะ 2-3 ยอด ยอดแก่เดี๋ยวถ้าเราไม่เก็บกินนะคะ มันก็จะเหลืองแล้วก็ทิ้งเปล่าๆนะคะ แล้วก็กินมันซะเลยค่ะ นี่ ต้นหนึ่งมันก็จะมีอันนี้มันเป็นกอนะ มี3ต้นเลยเห็นไหม นี่แหละค่ะ ตอนซื้อมาไม่ได้แยกนะคะ ค่อยๆเก็บแบบนี้แหละ ค่อยๆเก็บนะคะ อย่าให้โดนยอดข้างบนมันนะคะ ยอดบนต้องเก็บไว้ ปึ๊บ นี่ สวยๆ ใบอ่อนๆเนี่ยค่ะ กินดี อร่อย ราดน้ำสลัดแล้วก็กินได้เลย ต้นแดงๆจะเป็นเรดโอ๊กนะคะ อันนี้เกิดจากเมล็ดนะคะ ก็คือตอนแรกจิมเคยปลูกแล้วมันก็มีเมล็ดเนาะ มันก็ปลิวแล้วมันก็โรยขึ้นตามต้นไม้ต่างๆค่ะ แล้วก็เก็บมาแล้วก็มาชำๆๆอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือไม่ต้องซื้อนะคะ วนไปค่ะ ประหยัด <laughs> เจอต้นอะไรก็เอามาเสียบๆๆไว้ค่ะ บางต้นจิมก็ไม่รู้จักชื่อมันนะ แต่รู้ว่ามันกินได้ก็เอามากินค่ะ จำไม่ได้ชื่อมันเยอะเนาะ มันมีหลายชื่ออะ โหนี่ใบใหญ่ สวยๆเลยค่ะ ต้น ผักสลัดนะคะ ก็คือจะนิยมปลูกในช่วงหน้าหนาวเนาะหน้าหนาวมันจะเป็นง่ายแล้วก็โตเร็วค่ะ ถ้าหน้าร้อนเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีค่ะ จะราคาแพง แล้วก็หายากเนี่ยค่ะ แต่ก็ช่วงหน้าฝนเนี่ยก็ถ้าโดนฝนเยอะก็เน่าเหมือนกันนะ ก็ต้องระวังนิดนึงค่ะ แต่บ้านเราไม่ค่อยมีฝนนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยชอบแดดแรงเนาะ เราก็ต้องขึงสแลนค่ะ ใช้สแลนกลางให้เขานิดนึง แดดอ่อนๆค่ะ น้องจะงามดี ก็ค่อยๆเก็บ เห็นไหม เนี่ยก็ได้แล้ว1จานนะคะเนี่ยแต่จิมก็จะเก็บเยอะๆเลยนะ เก็บรอบนึงนี่คือเก็บหมดเลย แล้วอีก 2-3 วันก็ถึงจะมาเก็บครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเก็บแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ ผักก็จะมีหลายชนิดนะคะ รวมๆกัน ส่วนมากก็จะเน้นเป็นผักที่ กินในชีวิตประจำวันนะคะ เน้นใช้จริงแล้วก็กินเองค่ะ ถ้าเป็นผักที่ปลูกเนาะ อันไหนไม่กินก็อาจจะปลูกครั้งแรก ถ้าครั้งต่อไปไม่กินก็ค่อยๆลดลงนะคะ คือปลูกเองข้อดีของการปลูกเองก็คือสะอาดปลอดภัยนะคะ ปลอดสารพิษ ไม่มีสารเคมีแต่ก็มีฝุ่นบ้าง มีใบไม้ปนบ้าง แล้วก็ล้างน้ำเอาเนาะ ใครชอบกินสลัดนะคะ หรือว่าอยู่กัน2คนสามีภรรยาอย่างเงี้ยค่ะ ปลูกไว้พอกินก็ได้นะเนี่ย ดูแลง่ายๆค่ะ ไม่ต้องเยอะ ตอนแรกจิมก็ปลูกแค่แถวเดียวนะ พอเรากินเยอะขึ้นเราก็ขยายแปลงนะคะ ค่อยๆขยายเอาตามปริมาณที่เรากินค่ะ พออยู่กันหลายๆคน คนนี้กินนิดคนนิดคนละหน่อยค่ะ ก็อร่อยดี มีประโยชน์ <laughs> ชวนกันกินผักนะคะ บางอย่างมันก็กินยากเนาะ อย่างเช่นพวกผักแคล ผักแคลใบเขาจะแข็งเนาะ ผักแคลไดโนแข็งๆอ่ะ แล้วก็ปั่นกินเอา แต่ถ้าเป็นผักสลัดใบมันอ่อนเนาะ ปู่ย่าตายายก็กินได้ ก็กินด้วยกันเลยค่ะ ก็ง่าย ปุ๋ยที่จิมใส่นะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยขี้วัวนะคะ แล้วก็มูลไส้เดือน 2อย่างสลับกัน แล้วก็มีน้ำหมักนะคะ ผสมรดบ้างนานๆทีนะคะ ตามโอกาสถ้าขยัน <laughs> ส่วนมากไม่ค่อยขยันหรอก จริงๆก็บอกว่าให้รดอาทิตย์ละ1ครั้งเนาะ แต่เราก็ว่างจริงๆถึงได้มารดค่ะ ปลูกตามยถากรรมค่ะ อุ๊ย ตาย ตายแล้ว ยอดหักค่ะ มัวแต่คุย อันนี้คือหักออกมาเลย หักมาเลยแล้วก็เด็ดยอดกินเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวน้องก็ตายละ <laughs> โอเค อันเนี้ยปุ๋ย ดูปุ๋ยไหม ปุ๋ยเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือน อันนี้ซื้อมาเป็นกระสอบนะคะ ก็ยังไม่หมด ยังเหลืออยู่ มูลไส้เดือนมันก็จะมี2แบบนะคะ แบบอัดเม็ด แล้วก็แบบผง อันนี้จะเป็นแบบเม็ดเนี่ยค่ะ อัดเม็ด เม็ดเขาก็จะเอาไว้แบบหว่านในนาข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันหนักเนาะ มันก็ใช้ง่าย ใช้รดต้นไม้ เอ้ย ใช้ใส่ต้นไม้ก็ง่ายดีค่ะ มันไม่ปลิวเนาะ ถ้าเป็นแบบผงๆอ่ะ แบบผงจะถูกกว่าแบบที่มูลไส้เดือนแล้วร่อนมาเลยก็สามารถใช้ได้ค่ะ หรือจะใช้แบบเม็ดก็ได้ เป็นมูลไส้เดือนนะคะ มีแกบ แกบจิมก็เอาไว้คลุมหน้าดินนิดหน่อยค่ะ หรือไม่ก็ผสมดิน อันนี้ก็ซื้อมาจากโรงสีแถวบ้านนะคะ ถุงละ10หรือ20บาทนี่แหละ ยายไปซื้อให้ แล้วก็มีมูลไส้ เอ้ย ขี้วัว ขี้วัวก็เป็นถุง ถุงละ25บาท นะคะ แค่นี้ประมาณนี้ เดี๋ยวขอล้างมือก่อน เดี๋ยวจะเก็บผักต่อนะคะ ฝั่งนี้ก็ได้ เดี๋ยวขอเก็บฝั่งนี้ พวกนี้ต้นสูงๆเนี่ยต้องรีบเก็บก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโต พอโตเกินมันก็จะออกดอกแบบนี้ พอออกดอกก็จะเก็บไม่ได้แล้วนะ ออกดอกก็คือต้องปล่อยให้ดอกเขาแก่เลย แล้วก็เอาดอกไว้ทำพันธุ์ <laughs> ให้มันร่วงเอง ไม่ได้ปลูกนะ คือเดี๋ยวมันก็ปลิวร่วงแถวนี้ แล้วก็ค่อยถอนต้นมันมาย้ายลงถุงปลูกอีกทีนึงค่ะ เรดโอ๊กนี่คือไม่ได้ซื้อมาเลยนะ มาจากเมล็ดล้วนๆเลยค่ะ คือมันวนกันอยู่เนี่ย วนไปวนมา ดินตอนแรกนะคะ จิมซื้อเป็นดินปลูกที่เป็นถุงอ่ะ แล้วก็มาผสมกับแกลบ ผสมกับขี้วัว ขี้ไส้เดือน มูลไส้เดือน แล้วก็ผสมผสมกันค่ะ แล้วก็ใส่ถุงเลย เน้นง่ายนะคะ ต้นสูงๆเนี่ยก็เป็นผักคอสนะ แต่ว่าพอสูงมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ มันเป็นของมันเองเนาะ แต่ผักคอสเนี่ยเวลาเด็ดยอดปุ๊บเขาก็จะแตกออกแบบนี้นะด้านข้าง แต่ว่าใบมันจะไม่สวยเหมือนตอนแรกละ ตอนแรกเขาจะขายเป็นต้นใบยาวๆเนาะ นี่อันนี้เห็นไหมเริ่มยาวละ มันก็จะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ แก่แล้วก็จะไม่อร่อยนะ แบบนี้คือไม่เอานะ มันแก่มันเหลืองไม่อร่อย ต้องเป็นใบเขียวอ่อนนะคะ แบบกรอบถึงจะอร่อย อุ๊ยร่วง อันนี้กินได้อยู่ยังเขียวอยู่ อันไหนยังเขียวยังอ่อนอยู่แล้วก็เก็บได้เลยค่ะ นี่ เดี๋ยวจะทำสลัดตอนค่ำให้กินนะคะเป็นสลัดไข่ต้ม แค่ผักสลัดเนาะกรอบๆใส่ไข่ต้มใส่มะเขือเทศแล้วก็ราดน้ำสลัดงาญี่ปุ่นค่ะแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ แล้วก็มีผลไม้เนาะถ้ามีผลไม้พวกสตรอเบอรี่พวกแอปเปิลอะไรเงี้ยก็ใส่ลงไปด้วยค่ะ ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง นี่อันนี้ก็ red oak เนาะเก็บมานานมันก็จะสูงขึ้นเหมือนกัน เริ่มสูงขึ้น green oak red oak อุ้ยตก โอเค อันนี้เรียกว่าผักอะไร จำชื่อไม่ได้คนขายบอกตลอดเลยแต่ว่าลืม เป็นอีกผักหนึ่งที่กรอบมากเวลากินกับสลัดมันอร่อยค่ะมันกรอบมันแบบเปาะๆเนี่ยเด็ดมาเนี่ยได้ยินเสียงเลยค่ะ ได้ยินไหมเนี่ยกรอบมากแล้วมันจะแตกง่ายมากค่ะ เวลาซื้อมาก็จะแตกง่ายมาก ใบเขากรอบ ใบจะฟูแล้วก็กรอบ ได้ยินเสียงเลย โอเค เวลาเก็บผักมันก็เพลินดีเหมือนกันเนาะเนี่ยนะ ได้ผักสวยๆเลย อากาศดีๆเก็บผักค่ะ <laughs> เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำก่อนนะเดี๋ยวมาเก็บอีก แล้วก็มีต้นนี้นำเสนอมาตรงนี้ค่ะ ขอเก็บอันนี้ก่อน <laughs> เห็นใบมันเดี๋ยวจะลืม ส่วนมากกรีนโอ๊กบ้านจิมจะเยอะสุดนะเพราะว่ามันเหมือนขึ้นง่ายค่ะโตเร็วแล้วก็ขึ้นง่ายปลูกง่าย แค่เอารากจิ้มไปเนาะก็ได้กินตลอดเลยอันนี้ต้นนี้น่าจะกินได้กินเป็น10รอบแล้วนะเด็ดใบน้องขึ้นเรื่อยๆ มีใบไม้ด้วยนะ ในถุงดินเนี่ยจิมจะใส่ใบไม้แล้วก็เศษแกลบเศษใบไม้ที่มันหล่นตามใต้ต้นไม้เนี่ยก็จะเก็บมาใส่ด้วยค่ะ คือมีอะไรก็ใช้อันนั้นนะคะเน้นใกล้ตัว เน้นประหยัดแล้วก็ใกล้ตัวนี่ เนี่ยอันนี้ต้นนี้จิมซื้อมาปลูกต้นเล็กๆนี่ เก็บไปประมาณ 4-5 รอบนะคะเขาจะสูงขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมอันนี้เราเก็บใบแต่ถ้าเราซื้อต้นเล็กมาปลูกเนี่ยเราจะได้กินนานมากคือกว่าจะสูงเนี่ยได้กินนานเลยแต่ต้นที่โตเต็มที่ที่เราเอารากมาปลูกเนี่ยพอสักพักนึงเขาจะสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะกินไม่ได้แล้วนะคะถ้าต้นเล็กๆเนี่ยจะได้กินนานกว่า ก็คือคละๆกันเน้นปลูกนะคะเน้นเยอะเน้นเยอะไว้ก่อน เนี่ยพอเด็ดปุ๊บก็จะเหลือแค่นี้พอเหลือแค่นี้โตประมาณนี้เราก็มาเก็บอีกรอบหนึ่ง นี่ใบใหญ่ๆแล้วพวกนี้ใบสวยนะแล้วก็อร่อย อุ้ยปลิว ลมเย็นเลยค่ะวันนี้ คือปกติจิมมาเก็บผักคนเดียวนะคะจิมก็จะเอาวิทยุมาฟังเพลงด้วยแล้วก็ยืนเก็บผักคนเดียวค่ะดีมาก <laughs> ชิลๆ อันนี้เปิดไม่ได้นะติดลิขสิทธิ์ <laughs> เนี่ยค่ะ ตรงนี้วิวดีมากเลยนะคะข้างนอกมองไปก็จะเห็นเป็นต้นตาล เป็นวิวที่จิมเก็บไว้ทำโฮมสเตย์เดี๋ยวมาพักโฮมสเตย์จิมนะคะ <laughs> ช่วยกันดูคลิปเยอะๆนะจะได้มีเงินทำโฮมสเตย์ <laughs> แล้วก็มีโฮมสเตย์ให้นะคะแล้วก็สามารถมาเก็บผักทำอาหารกินกันนะคะนี่ใครชอบกินอะไรบอกได้นะเดี๋ยวทำให้กิน <laughs> เปิดจองคิวแล้วนะคะวันนี้ นี่ โอเคได้เยอะเลย ต้นนี้ก็สวย ใครชอบชีวิตแบบเรียบง่ายแบบนี้นะคะแนะนำมาอยู่ต่างจังหวัดนะคะ <laughs> หาที่กว้างๆค่ะแล้วก็ค่อยๆปลูกผักไว้กินเนาะสบายๆค่ะ อุ้ยแมง โอเค เราน่าจะได้เยอะพอสมควรแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาไปล้างน้ำเนี่ย อันนี้มันก็จะมีเศษฝุ่นเศษดินที่มันเวลาเรารดน้ำเนาะมันกระเด็นขึ้นมาก็จะเป็นเศษขี้เถ้าค่ะล้างแค่ 2-3 รอบก็ได้ละเดี๋ยวน้ำมาล้าง ล้างแถวเนี้ยนี่ มีเศษใบไม้นะคะ กับเศษขี้เถ้านี่แหละที่มันปนมากับผักค่ะ ก็ล้างสัก3รอบ4รอบนี่ก็สะอาดละ ว้ายแรงไป ผักช้ำหมด นะ สวยเนาะเนี่ยค่ะ สวยๆเลยอ่ะ ผักใบเล็กๆอ่ะอร่อย กินง่ายเคี้ยวง่ายค่ะมันไม่แก่เนาะ สำหรับคนที่สุขภาพฟันไม่ดีค่ะใบเล็กๆเนี่ยอร่อยมาก <laughs> ไม่ต้องหั่นนะคะใบเล็กแบบนี้ก็คือใส่จานกินได้เลย มีใบไม้เอาออกไปนะ เห็นไหม ไว้ ไม่ได้เอาตะแกรงมานะ ตอนนี้ก็เหลือแต่เศษใบไม้นิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวไปล้างน้ำก๊อกอีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือได้ละ โอเค นี่ มองดูก็คือไม่เห็นเศษดำๆแล้วเนาะก็ใช้ได้แล้วค่ะ เศษถ่านดำๆไม่มีละ โอเคได้แล้ว สวยๆเห็นไหม <laughs> เสียงใครเรียกเรา เนี่ยค่ะแค่นี้เราก็ได้ผักสวยๆนี่ก็กินได้ประมาณ 2-3 มื้อนะคะ เดี๋ยวไปเข้าครัวกันค่ะนี่